Samsung Galaxy J หก Plus ปี สองพันยี่สิบสอง น่าซื้อไหม มือถือราคาแบบ เจ็ดแปดพัน เลยนะ เมื่อก่อนนะครับ ราคาเปิดตัวแต่ตอนนี้หาซื้อได้ในในราคาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย รุ่นนี้จะเป็นรุ่นแรมสาม รอมสามสิบสอง นะครับ ที่ผมเอามาแล้วก็มีรุ่นแรมสี่กับรอมหกสิบสี่กิก หน้าจอใหญ่ดีนะครับ ไม่ใช่เป็นหน้าจอหยดน้ำ แต่ว่าเป็นหน้าจอคล้ายๆดีไซน์รุ่นเก่า กล้องหลังคู่แบต สามพันสามร้อย ก็สเปค ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับ รุ่นนี้น่าจะเหมาะสำหรับใช้งานทั่วไปดูหนังฟังเพลง แล้วก็อาจจะเหมาะสำหรับผู้ใหญ่นะ ที่เอามาใช้งานทั่วไปมากกว่า ตัวเครื่องรองรับอัปเดต Android สิบ แล้วก็ One ยู ไอ สองจุดศูนย์ นะครับ แต่ตอนนี้ผมยังเป็น One ยู ไอ หนึ่งจุดศูนย์ อยู่ยังไม่ได้อัปเดต ราคามือสองตอนนี้จะเป็นราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย จนถึง สองพันเก้าร้อย นะครับ ตามสภาพมีกล่องมีอุปกรณ์ครบก็ประมาณ สองพัน กว่าบาท ซึ่งราคา สองพัน กว่าบาทเนี่ยผมแนะนำว่าให้ซื้อรุ่น A เจ็ด สองพันสิบแปด ดีกว่า แต่ถ้าเป็นราคาประมาณ สองพัน หรือ หนึ่งพันเก้าร้อย ก็ยังเป็นรุ่นหนึ่งที่ยังน่าซื้อ อาจจะเป็นผู้ใหญ่ซื้อให้ผู้ใหญ่ใช้งานพวก บางท่านเนี่ยก็ไม่ได้เน้นสเปคอะไรเหมือนเรานะครับ แล้วก็ไม่ไม่ค่อยได้เน้นเล่นเกม เอาไว้แค่รับสายให้ลูกดู YouTube ก็ยังถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่ยังน่าซื้ออยู่ กล้องหลัง ก็ถือว่าสวยดีนะ กล้องหลังก็สวยดีอยู่นะครับ กล้อง สิบสาม ล้านพิกเซล บวก ห้า ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าเนี่ยจะเป็น แปด ล้านพิกเซลนะครับ ก็ถือว่าคมชัดดี แล้วก็ถ่ายวิดีโอได้ถึง Full เอช ดี มีฟีเจอร์พวกสติกเกอร์ โหมดเซลฟี่ เรียนออนไลน์น่าจะไหวอยู่นะครับ เรียนออนไลน์ก็ยังพอได้ แล้วก็ใช้งานพวก ถ่ายรูป ติ๊กตง ติ๊กต็อก ไอจง ไอ จี ก็ถือว่าโอเค มาลองทดสอบเล่นเกม Free Fire แพทใหม่ล่าสุดกับ J หก Plus ปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ไหวหรือเปล่ากับ Snapdragon สี่สองห้า มาดูการตั้งค่าของเกม Free Fire แพทใหม่นะครับ ตั้งค่าความไวก็ประมาณนี้ แล้วก็ตั้งค่าปรับสุดราบลื่นนะครับ ปรับสุดได้ทุกอย่าง ราบลื่นขั้นมาตรฐานแล้วก็ขั้นสูง โหมด frame rate สูง Shadow นะครับ คมชัดระดับขั้นสูงก็เปิดได้นะครับ Ocean ก็เรียกว่าปรับสุดได้นะครับ โหมด frame rate สูงอะไรก็ปรับสุดได้ แต่ผมแนะนำให้ปรับราบลื่นนะเพื่อนๆน้องๆใครที่จะมาเล่นเกม ไม่แนะนำให้เอามาเล่นเกม Free Fire กับ อาร์ วี พับ จี ดีกว่า ผมแนะนำให้เล่นเกมสเปคเบาๆดีกว่านะครับ แต่ผมมาลอง test ให้ดูว่ามันเล่นได้หรือมันกระตุกประมาณไหนนะครับ Snap สี่สองห้า มันไม่ค่อยไหวแล้วนะครับ อย่างน้อยๆก็เป็นพวก Helio Snap สี่สามเก้า สี่สองห้า ที่เป็นรุ่นใหม่ หรือ สี่หกศูนย์ ดีกว่าขึ้นไป เพราะว่าที่ผมไปลองเล่นมาก็มีอาการกระตุกแหลกๆ แล้วก็ค่อนข้างหน่วงๆค่อนข้างเยอะนะครับ แต่มันก็พอเล่นได้ประมาณนี้ทุกคน เล่นได้ประมาณนี้ ทัชสกรีนก็หน่วงๆประมาณนึงนะครับ เวลากระโดดร่มก็ประมาณนี้นะครับผม คือเสียงลำโพงอ่ะมันจะอยู่ด้านบนนะครับ จะอยู่ด้านขวามือนะครับ ด้านบน เสียงลำโพงก็ถือว่าเสียงดังดี เก็บอาวุธเก็บของนะครับ ก็นี่ประมาณนี้หน่วงๆนะ หน่วงมากเลย ค่อนข้างหน่วงๆนะครับ แล้วก็ช้าหน่อย นี่แต่ก็พอเล่นได้นะครับ ทัชสกรีนก็โอเคประมาณหนึ่งนะแต่ว่าเครื่องที่ผมได้มานี่เป็นมือสองนะทุกคน เป็นมือสองนะครับ ซื้อมา พันเก้าร้อย สองพัน บาทเอง แรมสาม รอมสามสิบสองนะครับ นี่ก็พอเล่นได้อยู่นะครับ ปรับมาตรฐาน <laughs> ปรับสุดไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ จริงๆแนะนำให้ จริงๆผมว่าจะไปเล่นราบลื่นให้ดูดีกว่า แต่ก็โอ้โหภาพมันก็จะไม่สวยไง โอเค เดี๋ยวไปหายิงคนนะครับโอ้มันหน่วงมากเลยนะ เวลาบวกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยไหวนะครับ กระตุกจะค่อนข้างเยอะมาก Snap สี่สองห้า มันเก่าแล้วอ่ะ ผมว่าเอาไปใช้งานทั่วไปดีกว่านะ แต่ก็พอเล่นเกม Free Fire ได้ปรับกลางๆปรับต่ำพอเล่นได้ ใช้งานทั่วไปบางทีบางแอปก็ยังมีกระตุกเลยนะครับ แรมสาม รอมสามสิบสอง นะครับ แต่ว่า คือราคาเนี้ย พันเก้าร้อย อ่ะ ได้แรมสาม Snap สี่สองห้า ก็ยังเป็นรุ่นที่แบบ คือมันเหมาะสำหรับผู้ใหญ่หรือคนที่ไม่ค่อยเน้นเล่นเกมมากกว่านะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ ซึ่งราคามือหนึ่งตอนนี้ก็เป็นราคา สามพัน กว่าบาทถึง สี่พัน กว่าบาทเลยนะ มันจะมีรุ่นแรมสี่ด้วยนะครับ ใน Shopee Lazada ที่มีขายอยู่ แล้วก็ในร้านตู้นะครับ ซึ่งผมไม่แนะนำอยู่แล้ว ผมแนะนำมือสอง สภาพดีก็มันก็เป็นรุ่นหนึ่งที่ยังน่าซื้อประมาณนี้นะครับ ก็โอเค วันนี้ก็มาอัปเดตราคาแล้วก็มาลอง test เกม Free Fire ให้ดูกันแบบสั้นๆประมาณนี้เลยนะครับ ผิดพลาดยังไงหรือบอกสเปคผิดยังไงก็ขออภัยกันด้วย สวัสดีครับ